เน้นย้ำในความว่าศรัทธาหรือความเชื่อ ในเรื่องของศาสนาพุทธศาสนา ผู้ใดเชื่อ ผู้ใดศรัทธา ปฏิบัติตาม ก็เป็นประโยชน์ต่อบุคคลผู้นั้นผู้นั้นเอง บ่ได้เป็นประโยชน์ต่อศาสนา บ่ได้เป็นประโยชน์ต่อ พระผู้เพิ่นสอนกรรมฐาน ผู้ใดกระทำตามก็เป็นความหลุดพ้นของบุคคลผู้นั้นเอง เนี่ยจังว่าเน้นย้ำ ให้ทุกคนพิจารณาเอา ผู้เพิ่นสอน ก็บ่ได้หวังใดๆทั้งสิ้น บ่สนใจในความว่าลาภสักการะเราจะสนใจชื่อเสียงหยังก็ตามบ่ได้สนใจแล้วฉะนั้น บ่ได้เป็นประโยชน์กับผู้สอนพร้อม บุคคลสิศรัทธาหรือบ่ศรัทธา ก็บ่ได้เฮ็ดให้พระผู้เพิ่นสอนกรรมฐานนั่นน่ะหลุดพ้นเพราะว่าบุคคลศรัทธาหรือบ่ศรัทธาเด้ เพิ่นก็สอนของเพิ่นไปตามหลักธรรม ถ้าผู้ใดเข้าใจหลักธรรม ทางพ้นทุกข์ แล้วก็ปฏิบัติตามกับผู้นั้นเองต่างหากเป็นผู้พ้นทุกข์ บ่ได้ไปพ้นทุกข์เพราะว่าบุคคลที่ศรัทธาหรือบ่ศรัทธาจักเม็ด คือเฮา เน้นย้ำซ้ำตอกย้ำเจ้าของเองเตือนเจ้าของเองแบบนี้ อย่าไปหวั่นไหว ในเรื่องของบุคคล และความศรัทธาทั้งหลาย ถ้ายังศรัทธาในบุคคลอยู่ ก็แสดงว่ายังบ่ทันได้เข้าใจหลักของพุทธศาสนา เพิ่นให้ศรัทธาแนวทางการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เพราะผู้ใดศรัทธาในแนวทางปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์แล้วนั่นคือเป็นหนทางเดินของเจ้าของเองเพื่อเฮ็ดให้เจ้าของพ้นทุกข์เอง บ่ได้เฮ็ดให้ผู้อื่นใดพ้นทุกข์เลย นี่แหละจังว่า คือคำว่า คือคำว่าศีลเป็นเครื่องรักษาผู้อื่น ไม่ใช่ รักษาผู้อื่นนี่ห้ามฆ่าสัตว์เนี่ยก็บ่ไปฆ่าผู้อื่นก็รักษาผู้อื่นบ่ล่ะ ห้ามลักทรัพย์เนี่ยก็บ่ไปลักทรัพย์ผู้ใด หรือประพฤติผิดในกามก็บ่ไปประพฤติประพฤติผิดกับไผ ห้ามโกหกก็บ่ได้ไปโกหกทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินเออห้ามดื่มสุราแต่ของก็บ่ดื่มเองแล้วก็บ่ยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นดื่มพร้อม เนี่ย จังว่ามันก็เป็นการรักษาบุคคลผู้อื่น ความเห็นแก่ตัวบัดนี้คิดว่าเจ้าของสิมีความสุขยิ่งกว่าหมู่หรือรังแกบุคคลอื่นฆ่าเขาขายเขา หรือหยังก็ได้สิกอบโกยเขามาได้เป็นของตนของตนจังซี่ คิดว่าเจ้าของสิมีความสุขแค่นั้นบ่ ในสุดท้ายแล้วก็คือว่า เจ้าของนั่นแหละสิเป็นผู้รับทุกข์เอง บ่รู้จักคำว่าปล่อยวาง ฉะนั้นทั้งหมดในคำสอนพุทธศาสนาสอนลงหม่องปล่อยวางนี่เอง ปล่อยวางผู้ใดปล่อยให้เจ้าของปล่อยเจ้าของเอาเองเด้ พระเพิ่นบ่ได้ปล่อยให้ไผอย่างที่เว้ามาแล้วพระบ่ได้เอาบุญให้ไผพระบ่ได้ทำความสงบให้ไผ พระบ่ได้บรรลุโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ให้ไผ บุคคลทั้ง ที่ปฏิบัติเอาเองก็ทำตามก็ย่อมได้ผลแก่ตนต่างหาก บ่ได้ผลแก่บุคคลผู้สอนแล้วก็บ่ได้ผลแก่ ศาสนาพุทธ เพิ่นวางแนวทางหลัก การปฏิบัติเพื่อให้เจ้าของพ้นทุกข์เอาเอง ผู้ใดปฏิบัติตามกับผู้นั้นพ้นทุกข์ฉะนั้นเฮาจะไปโลเลและอ่อนแอหวั่นไหวกับโลกธรรมทั้งหลาย อย่าเน้นย้ำพวกเฮาเอง คิดเบิ่งดีๆแล้ว เจ้าของปฏิบัติเองก็พ้นเอาเองนี่บ่ได้ไปพ้นกับบุคคลอื่นเลย เรื่องของพุทธศาสนาเป็นเรื่องของตน เป็นเรื่องของเฮาเอง บ่แม่นเรื่องของผู้อื่น แต่ว่าก็ต้องอาศัยผู้อื่น อาศัยแบบใดอาศัยการรักษาศีลนั่นเอง ก็จะไปฆ่าผู้อื่นนี่อาศัยแบบนี้ อาศัยผู้อื่นคือไม่ฆ่าผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเห็นบ่ แน่จังสี่พวกเจ้า เคยได้ยินได้ฟังบ่ล่ะ เออศีลคือเครื่องรักษาผู้อื่น แต่การให้ทานก็คือว่าการทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นไม่ใช่ทำประโยชน์ให้ตน แต่ท่านเพื่อตนเองมันก็ขอนั่นขอนี่ก็ไปเกิดใหม่เท่านั้นแหละ ถ้าคำว่ารู้ธรรมรู้ธรรมบ่แม่นรู้แล้วไปเกิดใหม่เด้ รู้เราต้องดับดับในขณะนี้แหละดับในขณะ ทานก็เป็นเครื่องดับทุกข์ได้ ศีลก็ดับทุกข์ได้ดับความเกิดนี่แหละ นิพพิทะหรือนิพพานนี่แหละ เฮาทานไปแล้วนี่เฮาบ่ปรารถนาหยังอีกสังเกตใจของเองเป็นผู้มีสติรู้ระลึกเข้ามาปั๊บดับละ อืมบ่ได้ปรารถนาหยังอีก มันสิของมันเองล่ะดับของมันเองนั่นแหละ ไอ้ความดับความว่างมันอธิบายว่าเป็นดอก ผู้ใดถึงมองหันแล้วผู้นั้นรู้ แต่ว่าสินำสิ่งเหล่านั้นออกมาเปรียบเปรยได้จังใดเท่านั้นเอง ศีลก็เป็นเครื่องดับทุกข์ได้นิพพานได้ ภาวนาก็ดับได้นิพพานได้ จังซั่นแหละ เฮ็ดอีหยังก็สร้างเฮาบ่จำเป็นต้องไปแลกหยัง เฮาทำเพื่อดับทุกข์คือคำเฮาอุทิศบุญน่ะขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยข้าพเจ้าจงถึงพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้เถิด สิไปรับหยังอีก สิเอาบุญไปใส่ตอนตายสิบ่บ่ต้องไปถ่าเอามันดอกใส่ตอนตายใส่ตอนนี้แหละ ในขณะนี้แหละมันดับแล้วมันเย็นในขณะนี้แหละนี่ แปลคำว่าบุญให้มันเป็นสังเกตตัวเองให้มันเป็น สังเกตความคิดจิตกับความคิดกันเดียวกัน เออ อันนี้คำว่าความรู้สึกความรู้สึกคืออย่างอารมณ์นั่นเอง นั่นแหละโตหัวใจไงมันเลยแหละความรู้สึกที่พอใจกับไม่พอใจสองอย่าง เออเฮาหยุดความพอใจได้ เอายังหยุดถ้าบ่เอาสติ สติกับความคิด จิตในจิต เพราะแต่มันสิคิดไปเรื่องใดที่ไปในทางที่ความยินดีพอใจ เออหยุดหยุด บอกมันว่าหยุดมันก็หยุดปึ๊บโลด มันจังบ่พอมันจังบ่ก่อภพ ภพได้เกิดขึ้นแล้วเด้ออันใดก็ตามที่มีอารมณ์ในความคิดใดก็ตามที่เกิดมีอารมณ์ในความยินดีพอใจและไม่ยินดีพอใจภพได้เกิดขึ้นแล้ว จับเอาจุดมันโลดเด้อ ถ้ามันมีความรู้สึกกำลังสิสูญในผู้นั้นผู้นี้ปั๊บนี่หยุดเนี่ยบอกมันโลดหยุดมันก็หยุด ความคิดมันบ่ปรุงแต่งต่อมันก็บ่เกิดอารมณ์ขึ้นมาทันตัว หยุดหยุดตัวนี้หยุดตัวคิด จิตคิดจิตเกิดจิตไม่คิดจิตไม่ตะเกิดเห็นว่าหยุดตัวนี้หยุดหยุดความคิด ถ้าคิดปุ๊บความรู้สึกเกิดขึ้นทันทีถ้าคิดไปได้นี่ มันสิปรุงแต่งภาพวาดภาพจินตนาการจะตีจะขาดจะทำลายทำลายเขาความรู้สึกโมโหขึ้นในใจทันที นั่นแหละภพได้เกิดขึ้นแล้ว สังเกตความรู้สึก แต่ว่าสิ่งใดที่คิดไปแล้วนี่แต่ว่าส่วนมากถ้าผู้เข้าถึงมองหันแล้วคำว่าคิดนี่เกิดขึ้นเราเองแต่ไม่มีอารมณ์ในสิ่งที่คิด ถ้าถึงแล้วมันจะเป็นจังซี่ คำว่าถึงนี่คือคำว่าหยุดคือคำว่าหยุดความปรารถนาแล้ว แล้วก็ บ่มีความรู้สึกในความรักและความเกลียดบุคคลผู้ใดอีกแล้วเนี่ย เห็นผู้อื่นเป็นดุจดังแขนขาเจ้าของเองเบิดแล้วถ้าสิกระทำบาปทำกรรมอะไรลงไปนี่คือบ่ทำก็แล้วกันนะปะบ่ต้องไปเว้าเลยเรื่องอย่างนั้น เป็นผู้อยู่เหนือบุญเหนือบาป บ่มีความรู้สึกยินดีพอใจกับใดๆทั้งสิ้น ไอ้ที่มาเว้าเรื่องใดให้ฟังก็ รู้มันเป็นอย่างสิบ่รู้แต่ว่าบ่ปรุงแต่งไปในความยินดีหรือบ่ยินดีเสย สังขารุเปกขาญาณรู้เท่าทันแล้ว หยุดดับความคิดได้แล้วเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณสังขารแปลว่าคิดนั่นแหละปรุงแต่งนั่นแหละ เปกขาก็คือหยุดนั่นแหละ หยุดความคิดปรุงแต่ง เอาทำบุญทั้งเบิดนี่ทำทานยังก็แล้วแต่นี่เออบ่ต้องไปหวังเอาใส่ในบาตรตายหรอก ให้มันดับทุกข์ในขณะปัจจุบันที่เฮาเฮ็ดเลย แต่เฮาปรุงแต่งไปเฮาไปแลกของไปแลกความเป็นนั่นเป็นนี่เออ จะไปเอาเงินซื้อสวรรค์ จากว่าก็ท่านนั้นท่านนี้ก็ปรารถนาไปสวรรค์มั่ง ปรารถนาความร่ำรวยปรารถนาสุขภาพมั่ง ปรารถนาความบ่มีโรคมั่งปรารถนาชัยชนะมั่งแล้วหลายอย่าง เอาเงินซื้อเอาคือทำทานนี่แหละ เข้าใจผิดทั้งหมด ฉะนั้นพยายาม สังเกตอยู่ในกายในใจของเจ้าของเอง ถ้ามันดับมันจะมีความรู้สึกในในนี่แหละเย็น บ่ปรุงแต่งต่อไปอีกมันสิเป็นว่างๆว่างๆเออมันสิเบิกบานดอก สิ่งใดที่เฮาคิด บางอย่างขอ บางอย่างภาพอดีต ที่เฮาเคยทำผิดมาก่อนหรือทำถูกมาก่อนหรือเคยยึด เคยไม่เคยมีอารมณ์ยึดมาก่อนปุ๊บ เอ่อ มันผุดขึ้นมาพับ มันสิอยากหัวจากว่า โอ้ยตะกี้กูสิมันโง่คักเนาะนี่มันมันสิเป็นอยากหัวจากว่า เออนั่นละเอิ้นว่ามันทันแล้ว ตะกี้เป็นอุปทานในความอยากได้อันใดอันหนึ่งแล้วพยายามดิ้นรนขวนขวายไปใส่เล่ห์เหลี่ยมกลไกหรือแม้กระทั่งบัลักเอาฆ่าเอาจังซี่พอตาเฮาไปความคิดตัวนั้น ของเก่ามันผิดทุบขึ้นมานั่น มันไปถึงมองหันปุ๊บมันสิอยากหัว แล้วมันคือว่าโอ้ยมันโง่คักเนาะนี่มันบ่มีอารมณ์ดอกแต่ว่ามันเป็นสลดสังเวช สลดสังเวชสะเทือนแต่ของเอง นะสิเป็นจังซี่คนมันเป็นบ้าน้ำอันนี้เนาะแล้วก็ยิ้มยิ้มได้บัดนี้ จังซั่น อันเพิ่นว่าจิตยิ้มอันอันเพิ่นว่ายิ้มขึ้นมาเอง มันก็รู้อยู่ในของไผของมัน เออ จังซั่น ฉะนั้นแต่ว่าทุกคนทบทวนตัวของเอง อืม เฮาสิจะไปหวั่นไหวกับคำเว้าของคน สมมติว่าเขาซาลือเรื่องนั้นเรื่องนี้มาปุ๊บ เอามาเฮามาปฏิบัตินำกันอยู่ซุมื้อนี่ มีผู้ใดก็บ่ฮู้มาเว้าความนั้นความนี้สิหวั่นไหวอยู่บ่พวกเจ้า เออโอ้ อันนั้นอันนี้หรือว่าสิแม่นความเขาว่า นี่หวั่นไหวจักบ่ เออจักเป็นไผมาเว้าเนาะ เออ เพียงสั่น ให้ทุกคนคิดเบิ่งดีๆศรัทธาหรือบ่ศรัทธาเป็นประโยชน์ของเจ้าของเด้อ บ่ได้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเลย คนที่มาเว้าบ่ได้เอาข้าวให้เฮากินเด้เรียกว่าล่ะ บ่ต้องย้าน เออเกิดมาตายบ่แห้งแล้วถ้าสิตายเพราะว่าทำความดีอุ้ยตายอยากบอก เออ เอาทำความดีนี่ เอาแลกเอาความตายเขาว่า เอาความตายแลกเอาเลย แลกดีไหม อันผู้บ่ดีมันก็เอาความตายแลกแลกบ่ดีอยู่แล้วเนี่ย อย่างนั้นแหละแต่ว่าเฮาว่างคิดแบบ ไม่ถือเอาความแพ้ไม่ถือเอาความชนะ แต่ว่าต่อสู้เพื่อบุคคลผู้อื่น ต่อสู้แบบบ่เห็นแก่โตอยากบอกบ่มีตัวตน วางแนวทางแบบอย่างเอาไว้ คือพระพุทธเจ้าวางแนวทางแบบอย่างเอาไว้เห็นบ่ เพิ่นตายแล้วเด้ล่ะกายเพิ่น แต่ว่าล่ะ เนี่ยความดีของเพิ่นเฮากำลังย่างตามอยู่นี่ เรากำลังเป็นผู้เดินทางอยู่ตามเพิ่นเด้ ผู้ใดบ่ตามก็สร้างแม่งแล้ว บ่แม่นกูแหมเข้าใจบ่ล่ะ สร้างแม่งแล้วบ่แม่นกู เออ นั่นแหละเป็นซั่นถ้าเขาด่า บักหานมึงจังซั่นเดี๋ยวก็ถามมันเบิ่งสิมึงด่าไผวะ ด่ามึงนั่นแหละเห็นบ่ล่ะเอ้า ติกูนึกว่าด่ากูแล้วไปตัวอยากว่าล่ะ แม่นบ่ล่ะตีปากแม่งบ่ล่ะเนาะ <laughs> เออเนาะพ่อใหญ่ศิลป์ เออเอากันจักหน่อยก่อนแล้วเนาะ <laughs> ยากหยังว่า นั่นแหละ คือที่บอกทุกคนกลับไปนี่ ให้ทุกคนไปสมาทานศีลเอาตามที่เจ้าของเฮ็ดได้ศีลห้าเป็นต้นเนาะ ทุกคนสมาทานศีลแล้ว แล้วก็ระลึกนึกถึงความทุกข์ยากลำบากในชีวิต ประสบการณ์ชีวิตจริงของเจ้าของมาเลยล่ะ แล้วมันสิเกิดความเห็นอยู่บ่เห็นหยังเห็นความสลดใจอยู่บ่เห็นทุกข์อยู่บ่หรือยังปรารถนาต่อไปอยู่บ่ เห็นเห็นทุกข์เห็นความปรารถนาอยากได้นั่นอยากได้นี่แหละนั่นแหละเห็นน่ะ ถ้ากูยังเป็นจังซี่กูยังสิทุกข์ต่อไปกูยังสิเกิดอีกต่อไปอยู่ได้นี่โอ้กูบ่เอากับมึงอีกแล้วนะ เกิดเป็นหยังกระสร้างกูบ่เอานั่น ตายแล้วกูไปนิพพานยามนั้นบางสิโดดแล้วก็ภาวนาไปที่มันตั้งเจตนาเอาไว้แล้วศีลก็บริสุทธิ์แล้วในขณะ ที่เราตั้งจิตเจตนาขึ้นมาเอง นะศีลบริสุทธิ์แล้วให้มั่นใจว่าบริสุทธิ์ ใครควรเราเองที่ตอนกูบ่ได้ไปฆ่าไผตีไผลักของไผตัวไผได้หลัก บ่ได้ไปกินเหล้าเมายาบ่ได้ไปผิดไผได้หลัก นั่นแหละมันบริสุทธิ์แบบนั้น หนึ่งเจตนาก็บริสุทธิ์กายก็บริสุทธิ์วาจาก็บริสุทธิ์สามอย่างครบแล้วในขณะที่เฮาสินอนจะว่าสินอน ตั้งไว้ ไผเชื่อก็ไปเฮ็ดเอาไผบ่เชื่อก็บ่เฮ็ดก็แล้วแต่แล้วเนาะ <laughs> เออนี่แหละจังบอกว่าความศรัทธาหรือการปฏิบัติตามเนี่ย มันเป็นประโยชน์แก่ไผแต่บ่เป็นแก่ตนเห็นบ่ล่ะ เออ นี่ก็ถามว่าแม่นบ่ล่ะเนาะ เจ้าเข้าใจหยังบ่บุ <laughs> นั่นแหละก็พิจารณาไปพิจารณาไป แล้วก็ภาวนาบัดนี้ก็ภาวนาจนหลับจักว่าตายยามใดมันก็ไปอีหลีนี่แหล้ว เออไผเชื่อก็เฮ็ดตามไผบ่เชื่อก็สร้างแล้วบ่แม่นกูเนี่ยเข้าใจว่าล่ะเป็นจังซี่อีหลีแล้ว แล้วแต่เด้อบ่แม่นกูเด้อนะ เออ เหลือใจแต่บ่แม่นกูเลยล่ะแต่ซ้ำนี่นึงเด้บ่ยากเด้ <laughs> เออเฮ็ดนำก็สร้างบ่เฮ็ดนำก็ตาม เออบ่ได้มีผลอิหยังกับเฮาแหมเนาะ เออแม่นว่าซั่นบ่คือพวกเจ้าตะกี้ลี่มา ย่านแต่เขาว่าเจ้าของบ่ดีบ่ประเสริฐเลิศเลอเนาะ เออสิมาภาวนาก็เบ้ยปานว่าสิเป็นลักควาย ลี่ไปหมู่ไป เออ ทำความดีนี่มันทั้งบ่ผิดกฎหมายทั้งบ่ผิดศีลธรรมแทนที่สิหงายหน้าขึ้นไปทั้งฟ้ามันมาโลดบ่เป็นอันนี้โมมาลีมาได้แต่กี่ยันเขาว่าเบิ่งดูฮะ ยันเขาว่า บุ้ยเอาความสุขความทุกข์ไปฝากไว้กับปากคนมันนี่แหมนั่นแหละก็ใส่ละว่าท่านผู้คอยคอยสิด่าพวกเจ้าบ่ เออถึงหลึงถามหยังบ่จักหยังเนาะ จักอยู่ละถึงหลึงแต่เลี้ยวเบิ่งแน่ก็ลบตาหลีคุณหลีพี่ เห็นบ่ บ่ได้บ่บ่ได้คือเดี๋ยวนี้เด้นะ <laughs> เดี๋ยวนี้กล้าสู้หน้าจักน้อยแล้วเริ่มเริ่มแก่วิชา <laughs> อยากก็ล่ะอ้าว คนมีวิชามันก็มีความรู้มันก็เอาตัวรอดตัวมันก็มีแนว ตอบโต้กันได้เห็นบ่ตั้งแต่ขี้ถามหยังก็บ่จักหยัง บ่จักฮอดชื่อพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสว่างใดสึงหลึง โอ้ยเนาะกูสูนซะเนาะวะ <laughs> โอ้บอกก็ต่อดอก ไม่ว่าซั่น <laughs> นั่นแหละไปพ่อเมื่อ นี่แหละคำมัก